อยู่กับหัวกับสวนสบายดีเพื่อนเพื่อนวันนี้ก็มาเลาะหัวเลาะสวนคือเกา่าเลาะน้องหล่อบึงน้อง,องปูน้องปลาเนี่ยกระไดนาะน้องก็ได้น้ำฝนตกเมื่อวานนี่เนาะเอ้ยน้ำสีความแล้วปลากระไรนัำบุกความน้องกระน้อ หวานจืดเนาะหลบิดงน้องน้อยน้องน้อยมีปลาปลากวนจนขุนไว้หน่อ้ยโดนเข็มพ่อเข็มเอาคนเด้อเครื่องปลูกก็ยังบ่ทันขึ้นเนาะหญ้าสิขึ้นก่อนแล้ว เยีายคิอขึ้นพระเครื่องปลูกคอยแล้วฝนตกมาบ่าแห้งคอยก็เลยบ้าปลูกอย่างใครมังไครพอกน,น,นี่เครื่องปลูกยัางประทันขึ้นเลยขุนขึ้นก่อนแล้ว ừm thao ngay trên vẫn đèo nơi có khỏi nhang bột than hư, khỏi con màn đê bừng tờ lầm ngự ควรหลังห้าน่วนหลังห้านนะจ๊ะเนี่ยควนหลังห้านสง่มชุมควรสวนอยู่ต่ำทางอยู่สูงสวนขึ้นอพอื้นงูแล้วเด็ดไปมือเล็กมือน้อย เมื่อับพักนักก็คอยคอยสู้นะเจ้าคอยเห็ดไปวันละนิด <Janeiro> วันละหน่อยเรียนหน้าตาห้านนั่นนะ ฮ่านสีสูงนะจ้าบินคอยเป็นหาบตําเนน่ะตาของน้อง น้ำขุนาลายนะเจ้าน้ำขุนาลายเห็นตัวปลาและน้ำขุนลายนี่ปลาบ่อนดีอยูอน่นะเจ้าวันนี้ทำมือนั่นเมียโขอยลงลาง่ลางเนาะมันกำลังใช้น้องนี่เจ้า พอปันคำลงไปยูป่วันนี้น้ำคอยกระคุนเห็นยังได้วันนี้เมล็ดผุนมาฝ้าไม้นะน้ำกระคุนแล้วมาสมวิวธรรมศาสตร์าเจ้าใต้ทางถนนเอ้ยมีถนนนีถนนทางดำ ทางดำเลขที่สิบหลุดไปมานาห้านข่อยลุ่มนาห้านคอยก็มีน้องปลาพอด้เลียบพอด้ยลำนี่แหละภาษาบ้านนอกบ้านนอกขอบตื้อกินแบบสบายอยู่แบบสบายเจ้าต้นแล้งกับ ออกมาได้เนาะส่วนม่องอันนี้สวนม่องแล้วก็นองม่องนองกม่องนึงาสวิงมแข้งแข้งกุ้งนะตยตหอย ตัวหอยตัวปูบทอย่างนีง้มาไตหนาคอยแับน,นี้เก็บฟางคอยเก็บฟางไว้ใหง้งัวก็ได้กันงันวบอกินเห็นแต่คอยเย็ดเห็ดเพืองเนี่ยเห็ดเพืองขายเนี่ยเห็ดฟางขายแบบนี้ นี่นะหลังห้านค่อยกัมีทางสองสองทางคนไหนเนาะเจ้าสทางซอยแนทางซอยแลก็ทางดำมันก็ยังบทันได้ลงมันก็ทันได้ลงเบิดนะเจ้าเดนมัน เห็ดด้วยตนเองนะเจ้ามันมีเงินจ้างก็เลยเห็ดด้วยตนเองนะเจ้าโกอโบกเสาปูนเก็บฟางเห็ดไปวันละนิดละหน่อยซ้ายเอามาก,กันยังกองอเิเลียดอยู่ไอเด้สิมาช่วยคอยนี้ ช่วยเห็ดเดี่ยวยเพื่อนๆขอกำลังใจมาเห็ดช่วยคอยแน่ขคอยคือลายเวียกก็เลาะคนู้เดียวนี่ฟางกันยังบุทันออมหัวแล้วเนาะสมานำบรวาอยากพูนอีก อยากก่อกับอยากก่อหัวอีกเอาไซา์เอาแห่มาก,ก่อหัวอีกคตรลายเวียกคอยจะดีนะเจ้าสวนคัวกับประมาณนี้นะตาสวนคัว เหลือแต่พักเหลือแต่พักอันนี้เหลือแต่พักหอมพักหอมน้อยๆแรงหมดแล้วพักกาดพักนะ